สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้เสนอตอนรีวิวแอลกลูต้าเบอรี่อร่อยดีจุงเบยบ่องตง <laughs> วันนี้ก็ว่างๆ ก็เลยมารีวิวผลิตภัณฑ์ที่มีจำหน่ายอยู่ในมือนะคะ ให้เพื่อนๆได้ทำความรู้จักกัน เพราะว่าเผื่อบางคนเนี่ยอาจจะมองผ่านๆเห็นมีนโพสต์ ในหน้า Facebook อะเนาะว่ามีแอลกลูต้าเบอรี่จำหน่าย แล้วก็อาจจะมีคนยังไม่มั่นใจว่ามันเป็นอะไรมันคืออะไรมีส่วนผสมอะไรปลอดภัยไหมนะคะ วันนี้ก็เลยจะเอามาพูดให้ฟังว่ามีส่วนผสมอะไรบ้างนะคะ ใน1กล่องที่อยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะมีขนาดบรรจุ 10 ซอง ใน 1 ซองมี 15,000 มิลลิกรัม ใน 15,000 มิลลิกรัม ไม่ได้มีแต่แอลกลูต้าอย่างเดียวนะคะ แต่ว่ามีประโยชน์อื่นๆอยู่ในนี้ด้วยนะคะ นั่นก็คือคอลลาเจนนะคะ Q10 อินูลีนนะคะ แล้วก็ผงของ ตระกูลเบอร์รี่ที่เป็นราชินีของเบอร์รี่ทั้งหมด 4 ชนิด แล้วก็รวมไปถึงผงทับทิมด้วยนะคะ ซึ่งสัดส่วนเนี่ยก็จะลดหลั่นกันลงไป มันก็จะอยู่รายละเอียดก็จะอยู่หลังกล่องนะคะ ที่แน่ๆคือมีคอลลาเจนอยู่ในนี้ 3,000 มิลลิกรัม ส่วนแอลกูต้าเนี่ยก็จะมีอยู่ 250 มิลลิกรัมนะคะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของผง เบอร์รี่ไม่ว่าจะเป็นสตรอเบอรี่บลูเบอรี่ราสเบอรี่แล้วก็แคนเบอรี่อย่างละ 2,000 มิลลิกรัมนะคะ มีผงทับทิม 150 มิลลิกรัม มีวิตามินซีด้วย มีโคเอนไซม์ Q10 ด้วยนะคะ เพื่อนๆอาจจะงงว่าอินูลินคืออะไร อินูลินคือสารให้ความหวานแทนน้ำตาลค่ะ ซึ่งมีคุณสมบัติเมื่อรับประทานเข้าไปร่างกายแล้วนะคะ จะกลายเป็นกากใยอาหารนะคะ ซึ่งนอกจากจะให้ความหวานแทนน้ำตาลไม่ทำให้เราอ้วนแล้ว ยังทำให้เรารู้สึกอิ่มท้องด้วยนะคะ วิธีรับประทานค่ะ รับประทานเช้าก่อนอาหารนะคะ หรือว่าก่อนนอนนะคะ ครั้งละ1ซอง ซึ่งแต่ละคนสามารถเลือกได้ว่าวันหนึ่งคุณจะทานวันละ2ซอง 2เวลาเลย หรือว่าอยากจะเลือกทานวันละ1ซอง 1เวลาก็แล้วแต่นะคะ ผลของมันค่ะ เท่าที่เราฟังกันมาก็จะช่วยในเรื่องของความเนียนของผิวเนียนสว่างนะคะ เห็นผล เท่าที่มีนมองนะคะ เห็นผลได้ภายใน2กล่องคือ20ซอง ประมาณครึ่งเดือนก็น่าจะเห็นผลละ15ซองอะค่ะ กินติดต่อกันเนาะ แต่ว่าถ้าใครอยากเห็นผลไวก็กินเช้าเย็นนะคะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ของอันนี้นะคะ เป็นของแท้แน่นอน เพราะมีนสั่งซื้อมาจากในส่วนของเว็บไซต์ที่เป็นตัวแทนจำหน่ายของเวอรีน่าเลยนะคะ ก็เป็นมือขาย คนขายหัดใหม่ยังไงก็ฝากไว้ด้วยกับผลิตภัณฑ์นี้สำหรับวันนี้ค่ะ นอกจากเราจะมาพูดในส่วนของรายละเอียด ของเจ้ากลูต้าเบอร์รี่แล้วนะคะ ก็ยังจะมาชงให้ดูว่าสีน้ำมันเป็นยังไง ตัวมีนเองเนี่ยชอบใจยี่ห้อนี้คือกินมาก่อนแล้วมันอร่อยแล้วก็เลยเอามาขาย ก็คืออย่างที่บอกรสชาติมันอร่อย มันจะคล้ายๆปีโป้นะคะ รสชาติจะคล้ายๆปีโป้ ส่วนผงของมันก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้ นี่คือขนาดบรรจุ1ซองนะคะ ที่แกะออกมาอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมาผสมน้ำให้ดูว่า ประสิทธิภาพในการละลายน้ำของมันเนี่ยง่ายกว่า ยี่ห้ออื่นที่เคยกินแล้วก็กินง่ายเพราะมันไม่มีรสเฝื่อนจากคอลลาเจนนะคะ มีนเคยกินยี่ห้อหนึ่งมันจะมีรสชาติเฝื่อนแล้วก็กินยากนะคะ แล้วก็เวลาชงเนี่ย มันจะไม่เหมือนในตัวนี้เดี๋ยวจะชงให้ดูเลยดีกว่าจะไม่พูดเนาะแต่ก็คืออย่างที่บอกว่ามันไม่ขม มันอร่อย กินง่ายนะสำหรับคนที่อยากทานนะคะสามารถ ใช้น้ำถ้าแก้วขนาดนี้ก็ ครึ่งแก้วก็ได้นะคะก็จะมี เขาเรียกอะไรรสชาติมันก็จะเข้มข้นนะคะแต่ สำหรับ คนที่ อยากจะละลายน้ำได้ง่ายก็ครึ่งก็เต็มแก้วได้เลยแล้วนี่นะคะ การละลายน้ำของมัน คือคนถ้าใครเคยกินคอลลาเจนมาก่อนจะทราบว่า บางยี่ห้อจะลอยขึ้นมาเป็นก้อนเลยอยู่บนผิวน้ำแต่อันนี้ไม่มีนะคะคือละลายไวเราก็ใช้เวลาคนประมาณ 2-3 นาทีผงที่มัน ล่องอยู่ในนี้นะคะมันก็จะ ละลายหายไปซึ่ง ตรงข้างกล่องเนี่ยเขาจะเขียนแนะนำไว้ว่าหลังจากรับประทานตรงนี้แล้วนะคะให้ดื่มน้ำตามอีก1แก้วเพื่อประสิทธิภาพในการดูดซึมของร่างกายนะคะให้มันง่ายขึ้นดูดซึมได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะคะนี่ค่ะ ระหว่างคุยก็คนกันไปนะนี่ เราจะให้ดูตรงก้นแก้วว่าจะไม่เหลือเลย ซึ่งก็คือเท่าที่กินมาก็เนี่ยแหละเป็นยี่ห้อนี่แหละที่กินง่ายแล้วก็อร่อยกว่ายี่ห้ออื่นแต่ไม่รู้ในขณะนี้นะแต่ไม่รู้ว่าต่อไปจะเป็นยังไงแต่ก็คือขอบอกว่าในขณะนี้ตัวนี้แหละดี แล้วก็นี่เห็นไหมจะเป็นแบบนี้สีก็จะเป็นแบบนี้สีคล้ายกับกล่องสีคล้ายๆกล่องเลยเนาะ มีนก็ขายอยู่ที่กล่องละ330 บาทนะคะตกซองละ33 บาทก็ลองไปหาดูว่ายี่ห้ออื่นเนี่ยมันแพงกว่าไหมนะแล้วก็ราคาข้างกล่องนี้ยืนยันเลยว่าราคาอยู่ที่450ถ้าตามเว็บซื้อแค่แยกปลีกเนี่ยก็ประมาณ350หรือว่าไปซื้อตามร้านที่เขาเป็นตัวแทนจำหน่ายก็น่าจะได้แพงกว่านี้เพราะว่าอันนี้มินเป็นราคาที่ เพื่อนๆกันแนะนำนะคะเพราะว่าเห็นว่าคนใน Facebook เนี่ยก็รู้จักกันทั้งนั้น ไม่กล้าโฆษณาเกินจริงแล้วก็ไม่กล้าจะไปขายแพงอยากจะให้ได้ของดีในราคาถูกกันทุกคนนะคะกินอร่อยแล้วก็เลยมาบอกต่อแบ่งปันแล้วก็มาบอกต่อแบ่งปันผ่านมีนก็คือซื้อผ่านมีนนะคะก็อุดหนุนกันไปเนาะนี่วันนี้แล้วก็จะมาบอกอีกอย่างนึงว่าสำหรับคนที่ซื้อ3กล่องขึ้นไปมีนมีของแถมให้ด้วยนะก็จะเป็นแก้วเชคค่ะก็คือแบบว่าเอาไว้เขย่าไม่ต้องมาคนงองแงงงองแงงอย่างนี้นะคะเขย่าเลยนะแล้วก็กินก็เป็นแก้วเชคของวอลิน่าเพราะว่าตัวนี้มันเป็นยี่ห้อวอลิน่าแล้วก็วอลิน่าเนี่ยนอกจากจะมีแอลกลูต้าเบอรี่แล้วก็ยังมีแอลคาร์นิทีนกล่องสีเขียวนะคะจะเป็นส่วนผสมของผงแอปเปิลพัทนะคะก็จะ L-Carnitine นะคะช่วยในเรื่องของการลดน้ำหนักนะคะในการกระชับสัดส่วนประมาณนั้นเนาะแต่ก็กำลังลองกินอยู่เหมือนกันว่าจะดีขนาดไหน แล้วก็ผลิตภัณฑ์ของเวอรีน่าเนี่ยมันก็มีหลายอย่างดีเทนพัท ก็เห็นมีคนถามอยู่นะว่ามีไหมก็เดี๋ยวอนาคตอาจจะนำมาขายก็คือต้องลองกินดูก่อนว่ามันดีไหมถ้าดีก็จะเอามาขายแต่ถ้าสมมุติว่า มันปกติธรรมดาก็ปล่อยให้เขาขายกันไปเนาะสำหรับตอนนี้ก็คือที่มีอยู่ในมือมีนก็จะเป็นในตัวของ L Gluta Berry กับ L-Carnitine นะคะส่วนใครอยากจะสอบถามเพิ่มเติมก็สามารถ inbox กันเข้ามาได้หรือว่าเม้นใต้คลิปหรือว่าอยากจะโทรมาก็ inbox มาขอเบอร์มีนนะคะก็ ชินบ้างก็มีคนขอเบอร์อะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ข้างนอกเรื่องละสำหรับวันนี้นะคะก็แค่นี้แหละค่ะคลิป7นาทีแล้วไวมากเลย อร่อยมากบอกตรงนะโอเควันนี้ก็ขอ bye ในการรีวิว จะมีคนดูไหมอันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะคะยังไงก็ถ้าดูก็กดฝากกดไลค์ด้วยนะก็ไม่ได้อะไรหรอกนะก็กดไลค์กันนิดนึงโอเคบ๊ายบายค่ะ